ฟีลิปปีบทที่4ข้อ11กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่ได้บ่นถึงเรื่องความขัดสน เพราะข้าพเจ้ามีฐานะอย่างไรก็ตามข้าพเจ้าก็เรียนรู้แล้วที่จะพอใจอยู่อย่างนั้นแปลว่างานของพระเจ้าที่อยู่ในมือของผมใหญ่มาก ไปจนถึงนู่นเลยครับโรมฝันเลยนะโรม แต่ว่าเวลาเนี้ยผมมีงบประมาณอยู่แค่นี้ และแค่นี้ไม่ได้บ่น ไม่ได้บอกไม่พอไม่ได้บอกไม่พอพอครับแล้วไม่ใช่พออย่างเดียวพอใจด้วยพอใจแค่ไหนพอใจขนาดที่จะรู้ว่าไอ้แค่นี้แหละผมจะไปโรมได้ โอ้โหสุดยอดความเชื่อเลยแล้วในความเชื่อของเปาโลแกก็ไม่รู้นะครับเพราะนั้นงบประมาณแค่ไหนก็พอใจเพื่ออะไร เพื่องานที่ยิ่งใหญ่ในความใฝ่ฝันจะได้สำเร็จยังไงก็ต้องสำเร็จเพราะฉะนั้นไม่บ่น ไม่ตำหนิทำไมตัดงบประมาณไม่เคยรู้สึกไม่ดีพอใจ ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เปาโลวางแผนเลยนะ ว่าจะไปโรม แกจะขยายเขตแดนไปถึงโรมเลยนะแกก็ไปติดต่อคนนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางผ่านมานะอย่าลืมนะเตรียมอะไรจะอะไรเสบียงให้เราไปไปมามาปรากฏว่าพออาจารย์เปาโลเดินทางมาจนกระทั่งถึง <laughs> เขาจะว่าเยรูซาเล็มนะมั้งมาถึงจุดนั้นยังไม่ทันได้เริ่มงานจริงๆเลยถูกจับติดคุกแพ็ก แล้วพระคัมภีร์บอกว่าอาจารย์เปาโลเริ่มหวั่นไหวสงสัยแผนการการไปโรมเนี่ยแป๊ก ไม่มีสิทธิ์ แต่รู้ไหมพระเจ้าพูดอะไรกับเปาโล โอ้โหตรงนี้สุดยอดเลยเราต้องเรียนบทเรียนด้วยกันกับเปาโลเลย เปาโลวางแผนไปโรมอย่างเรียบร้อยแยบยลเพราะท่านเป็นนักบริหารจัดการแต่พระเจ้าไม่เล่นด้วยกับแผนของเปาโลเปลี่ยนแผนเปาโลหมดเลย พลิกไปดูกิจการบทที่23เสร็จ ดูว่าอาจารย์เปาโลพูดอะไรเจออะไรพระเจ้าพูดอะไรกับเปาโล ในกิจการบทที่23
ข้อที่
ข้อที่11หลังจากที่เปาโลถูกจับแล้วเอาไปสอบสวนต่อหน้าสภาต่อหน้าทหารต่อหน้านายพันนายร้อยแล้วมาถึงคืนวันนั้นใครช่วยอ่านหน่อยข้อ11ข้อเดียว
ในเวลาคืนวันนั้นเององค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงยืนอยู่กับเปาโลตรัสว่าเปาโลเอ๋ยเจ้าจงมีใจกล้าหาญเถิด เพราะว่าเจ้าได้เป็นพยานฝ่ายเราในกรุงเยรูซาเล็มฉันใด เจ้าจะต้องเป็นพยานในกรุงโรมด้วยฉันนั้น
อาเมนในที่สุดพระเจ้ามายืนยันกับเปาโลว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว แผนการไปโรม พระเจ้าจะทำให้สำเร็จ แล้วในสุดเปาโลไปโรมไหมไปงบประมาณใครครับงบประมาณโรมครับ <laughs> ไม่ใช่งบประมาณตัวเอง <laughs> เพราะเป็นนักโทษไง เขาต้องดูแลอย่างดีด้วยต่างหาก แล้วตลอดเส้นทางนั้นเปาโลได้เป็นพยานโอ้โหไอ้พวกทหารที่อยู่ในเรือมีเหลือจะไม่กลับใจใหม่อ่ะพอไปถึงโรมจับอีกมีคนมาเฝ้า3กะกะละ8ชั่วโมงทุกคนทุกกะก่อนจะเปลี่ยนกะก็กลับใจใหม่แล้ว เห็นไหม ดังนั้นขอพระเจ้าช่วยเรา เชื่อด้วยกันเถอะครับว่าพระเจ้ากำลัง เคลื่อนคริสตจักรของเราและจะทำการขยายเขตแดนให้กับเราแต่เราทั้งหลายที่นี่ชีวิตของเราทุกคนเตรียมพร้อมครับสำหรับรองรับการขยายเขตแดนของพระเจ้า